หลงสาดแบด บ่ได้เอาไม้แย่ทอจะไตมานำนะ
นั่นนั่นนั่น ลูกขาดิ โอ้ย
ปอด
ฮะ
บ่ได้ไม้แย่ทอมานำนะ
บอกแล้วมันมีใหม่อยู่นี่ อยู่ในร้าน ใหม่สุดตัวพอดี
นะ
ตาตาม
เห็นมันมานี่เลยดิจัน
ดี วานหุ่มมันเนาะ
โมแม่นโมแม่นมันมุดขาจะซื้อ
วานหุ่มคนเลยล่ะ
มุดขาตรงนี้มันมันมันมาไม่ได้แล้วเนี่ย
ฮะ
นี่นี่โอ้ย เอาเปลือกดันไว้
เซียนหรั่งเขาปล่อยโตออกมานะเซียนหรั่ง
ฮะหมูเดียว
เดียวนี่
เซียนหรั่ง
นี่อยู่ตรงนี้แหละ ผมเลย
เขามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องมันอยู่กับ
ไม่ออกเลย
อยู่กับทีมงานเดิมทีมงาน ทีมงาน
ก็ขอใหญ่ตัวนี่
อยู่ทีมงานห่าหมานทีมเก่าเซียนหรั่งเซียนหยองบิวบ้วนกับ สาวเชียงตุงครับ
มันอยู่นี่มันออกไปยัง
ยังมีดิ้นอยู่ตรงขานี่
เห็นบอกว่าเป็นปลาจิง
ทีมงานห่าหมานนี่เซียนหรั่งเซียนหรั่งนี่นี่ เซียนหรั่งครับวันนี้มากับเซียนหรั่ง อันนั้นใส่ม่วงอยู่นั่นนะ
เอาไปแล้วคือไปนั่งเก็บยาเครื่อง
งงก่อนงงก่อน
เมื่อนั้นแย่อยู่นี่ด้วยมันแย่บ่ได้เมื่อนั้นแล่นออกหลายตัวเลย
ที่เพื่อนที่เพื่อนออกยาก
ป้านั่นนั่น
ป้าเนาะ
อ่ะคือบ่ได้ก็สั่งมาใส่
บ่ได้มาไปไปเตี้ยมาได้หลาย แต่มันบ่ได้ดิ
อันนั้นป้า บ่บ่เอาก็สั่งมา
ปลาสลิดปลาเข็งมาโห
เทใส่นั่นละ
ฮะ ฮะโอ้แหงอะไรอยู่เนาะนี่
ลงไปทางทางนั้นลงไปเบิ่งกันนะ
น้ำเขา
สายนั้นดิ
ฮะ
ขึ้นไปหม้องนั้นดิ
บ่ได้ไป
เราไปสายนั้น
ปั่นก็เอาอยู่
ปั่นสะเลย ปั่นสะนะหยอง <laughs> อันอันนี้เซียนหยองครับเซียนหยองอันนี้ เซียนหยอง กับสาวเชียงตุงครับ
มีซุ่มยางแข็งมาจิ
ซุ่มมันผมมาซุ่มเอา นี่ละ ป่านน้ำคน
อยู่นั่นเนี่ยปลาเยอะ
เอาเหี้ยห่างลงบนนั้นบ่
บอกกระสังมา
เอาเหี้ยห่างลงบนนั้นเดี๋ยวโดด
เอียงนี่เรื่องมันนี่แล้ววัด
เอาเหี้ยห่างลงบนนั้น
ป่าหมด
บ่ได้มันเดี่ยวขึ้นไปแล้วเพื่อ
เ
โอ้
นั่น ไงเนาะ ไอ้บอล ยังบอลย้อนหลังตัวนี้
ปลาคอปลาคอปลาคอเต็มถุงปุ๋ยอยู่โอ้เต็มถุงกันน่ะอยู่นี่
มันไหลเยียวละมันตัวนี้มันขึ้นมันอยู่นี่นี่ละป้า วันก็ต้องดังหลังละไว้ กดตีนใหม่เนาะ เห็นมันมันดีอยู่ทางหลังไหนเนี่ยจ้าได้ปะมองมองไหนมันติ๊งติ๊งเห็นมัน
นี่นี่นี่ยองนี่ป้านี่
นั่นนั่นเห็นบ่
ยอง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 ป้าอยู่พี่ป้าอยู่พี่
ไปของบอลพูด อยู่ในน้ำนี่
นี่กูพี่ลัง
ป้ามันสิโดดคำได้นี่มันอยู่นี่นี่
มาเลย ไปดักขาวอยู่หันน่ะ บ่แต่
เออมันอยู่นี่ละมันดุดอยู่นั่นละมันสิโดดคำมา
เออดักขาวนั่นละ
พี่มันมาทางพี่น้องบอลมาทางพี่ออก
เอออยู่แถวมือตัวละแถวนั้น อ๋อมันคนละโต้แล้ว
คนละตัวอันนี้อยู่นี่อันนี้มันดุดอยู่นี่อันนี้มันดุดอยู่นี่
ละตู้ได้บ่
อันนี้มันดุดอยู่หมองตีนมึงเหรอน้องบอล แต่นะเสี้ยนหยอง <laughs> เว้อ
ว้าวตกนั่นไปเลยมั้งพี่หลัง
เสียนลักโซนั่น
โอ้ยแม่นอยู่
โอ้ได้ต้มได้ต้ม ฮะคือคือคือ
โอ้ยในตัวน้อยอยู่นู่นในถุงตัวใหญ่
เออก็บอกเอากระสังมาจะถือกระสังโซเหมือนวันนั้นเลย โอ้
อือช่วยช่วยช่วย
มันอยู่นี่ละมันอยู่นี่ละ รับรองอยู่นี่ละ นั่นนั่นนั่นมา ออกออกออก
อย่ามาไกลพี่ลังอย่ามาไกลเห็นบ่เนี่ยโอ้
เฮ้ย
โอ้ยโดดลงไปจ่อย
ย
บ่แม่นแล้ว
มันมาเลยตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งมานั่นตะลัง
เอาหัวมาเหือไปใส่นั่น
โอ้โหมันมาตัวนี้ตัวนึง
นี่นี่มันดุดแล้วดุดแล้วจ้านี่ฟองนี่ฟอง
งุมเลยจ้านั่นเอาเข่งงุมเลยนั่น
นี่ฟองละเอออยู่นั่นละ ไหนวะ
ไหน
อยู่หันละ
บ่แม่นแล้ว
เนี่ยมันดุดอยู่หัน
ลุยขาจุดเลย
ดุดอยู่หันนี่ดักเออนั่นละ ดุดอยู่นั่นละจ้า งมลงไปลึกๆนั่น
เอ้ยตัวนี้โดดออกมาพี่จอย
เออ จากฮะ นั่นเห็นบ่
หาจาน
มันดุด
นัว
ไม่ได้เหรอ
โอ้บ่จี้ว่ะ มันก็เราตัวยังกูนี่เลย นั่นนั่นนั่น
มันมีหลายตัวนี่หว่าอังบอน
โอ้บักยักษ์ขนาดนั้น
โต
โอ้ตัวโต
โอ้ตัว
โอ้
โอ้สามตัวคุมอยู่
แต่มันตัวน้อยพี่ตัวหนึ่งเลย
แน่
เออ
มันลุยไปตัวหนึ่ง
ได้
มันหัวหนีเนาะ
แสดงว่าหลายตัว
โอ้แต่ว่ามันมีหลายตัวนี่หว่า
โอ้ย อ่าเอ้ย
แสดงว่ามีหลายตัวอยู่เลย
โอ้ยขนาดเดียวกันเลย
ไอ้ยองต้องว่ามึงนี้ดีเลยเยอะมันดูเข้าไปในมือ
นี่รุ่นเดียวกันเลย
ผมจะไป
อู้หลายจัด
แน่ล่ะกูไปโจทย์
เป็นสิบตัวเหรอ บอกกันคันไว้อยู่ไล่ไปเลย
เดี๋ยวต้มผม
นี่ยังไง
<laughs>
ทำปกดีแพงเนาะไป
หาจำหำหนึ่ง
เดี๋ยวดูกับบังนั่นนั่นไอ้น้องหาเห็นบ่ นี่นั่นน้ำมัน มันลมไปยังไง แล้วเนี่ยมันแรงไปอ่ะต้นนั้น ลุกมางานนี่ยาวัดมือเลยยานี่ยาวัดมือเนี่ย แสดงว่ามันหลายตัวอยู่เนาะในรองนี้เนาะมันแรงกันไปหมดเนาะ พอเราใกล้ต้มล่ะ ต้มสามเทือที่เทือหลายปัน
ผีเฮ้ยหอย
บ้า
ไปกูมองไปกูมอง
ใส่หม้ออยู่ใส่ยังนี่
โอ้ยรวบขึ้นแล้วปลาเค็งทั้งนั้นอ่ะ
เดี๋ยวใส่หม้ออยู่ใส่
บุญละลองบุญละ
หม้อหม้อใส่จอนนะ
เย้
มาไม่บอลแบบนี้เป็นไหนแล้ว
พอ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 เอาไว้กินทำไมนะ
โอ้
ตั้มเอาถังด้วย ถังแตกแล้วมั้งนี่
ไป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  ไปกูมองไปกูมอง
เออลืมลืมเอาขั้นลงกันนั่น เอาขั้นขั้นขั้นลงนะ
คันอะไร
อันนั้นดิทำคันไว้นั่น
โอ้ช่างมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็แตกมัน เดี๋ยวฝนตกใส่มันก็แตกแล้ว เอาไว้ให้มันไข่เดี๋ยวมาเอาใหม่ เมื่อกี้วิทย์ในท่อนี้นะ
อืมสองตัว
โอ้
ตัวใหญ่ ตัวขวดนะ
พอปลาพูดพูด
<laughs> เบิดฤทธิ์
พูดนั่นก็มี
บ่ใบกระท่อมมาเขียวนั่นนะเว้ย ใบกระท่อมมาเขียวนะแม่ พวกนั้น
มีหลายอยู่นะป่าหยาบ อยู่น้ำ หลายอยู่น้ำหลาย แข็งติดหลาย อันนี้ก็อยู่นี่นะป่า ต้มสามเทื่อเบิดเลยป่าหลาย ป่าจนแน่นถุงเลย เฮ้ยต้มเบิดมึงเนี่ย
ไม่ใช่กูม่วงเลยวะ
โอ้โหโอ้โหพ่อพ่อพ่อ
ต้นสายยางผิด
ตอนใส่ผิดแล้วบริษัทมวยชาติป่า
บอลไม่มาเลยใจเนาะเจ๊จะได้จ้าตัวเลย
ตอน
งุ่มเลยกับเจ๊ปะไดเลย
อืมโดนอะไรเนี่ย
ป่าแล้วต่ำ
หอย
โอ้ย
เป็นยังมือกูก็หอย
เขาจะว่าหมักหอยคือจังมือโดนหอย
เป็นรถบอกท้ายเดี๋ยวบวกเข้าไปเจอหอยดิ
แต่ตัวปลาคอเมื่อกี้นะ
เออ ขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวปีกันมา
กูเลยกูเลย
เอาดิ
พอแล้ว กูเลยเนาะ
เออทำไมก่อนอู้หนาวมันกินอยู่น้ำใช่วะ
อันนั้นกูน้ำไม่บุญดิเอาไป
มันดวดน้ำ
อ้าว
ปูบุญดิหางกระเทียมดิ ผมต้องงมฟ้าเมื่อกี้ แต่อยู่ฝั่งหน้าทั้งผีเด้
ล้างมือเลยพี่หลังเลือดออก
ขึ้นขึ้นเดี๋ยวปีกันมา
พอพอเออ
อืม
ลูกคันใหญ่
คือนั่งมาเท้าหนัว
ได้เย็นเนี่ยผมกินนั่น
บอก บอกให้เฉลี่
กินยังไงเนาะเย็น
ทุก ท้องท้องท้องเหนียวใช่อีกที
กินยากกินจัง
ไม่เป็นไรบดเย็บแม่มันเหรอ หมอเลยหนาว
มาแป้งเขาไปก่อนกันนี่อันนี้มันสีด้านนี่
<laughs>
ปนี้อยู่ไปอยู่อยู่
<laughs>
ที่ทางแบบโอ้ยเฮ้ยวันน้ำปั๊มน้ำปั๊ม
อาป้าอาป้าอาป้า
เอาทางปั๊ม
<chuckles>
น้ำมือเมื่อกี้
นี่วันนี้ทางปั๊มทางปั๊ม
ปรินเต้นอยู่ปรินเต้นอยู่
ปรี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 แปลว่ายุกกึก
ปลาคอเลย
แหหมานเด้ <chuckles>
เฮ้ยแห่หมาแย่งป่ามันกินปลาคอมาโต
เนาะเดียวเลย
ญ้องเลาแหน่เลาสิบ่ให้ยืมเดะ <laughs>
เออก็ไปเฮ้ยโตขึ้นวันแต่ประคอดีเดี๋ยววะ
มาตบปลาคอ
ก็ปฏิ
มันมันมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันนี่
<laughs>
เด้ง
แต่คนซักกับใส่
มวนมวนแล้ว อยู่ให้อยู่หน้าเนาะมวนปั่นหยังเนาะ อยู่คือบ้านนอกเนาะอยู่นี่อยู่อยุธยา ก็ได้อยู่บ้านผือ ทำอยู่บ้านผือ
เฮ้ยเดี๋ยวเสียรถไปเก็บของบน
ผมว่าเดี๋ยวปิ้งที่กัด
บ่ยกยกยกเอายกขยาวไปเรื่อย
นี่เลยแข็ง
นี่ปลาเข็ง
ไม่เอาหรอก
ไอ้ปูอยู่เฮือน
ป่าติดหมอง โอ้ตัวใหญ่อยู่ดิเลยปลาเข็ง
ไอ้ปุ่นเชื่อกันได้ยเด็กคือ
มันปวดยากกูเลย
ปุ่นไหน
ไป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 เร็ว
เรื่องปิ้งที่กัด
นี่เด้ตัวหนึ่ง
กับ
อู้นี่เป็นเป็นคู่
ตัวอยู่
โอ้ปลาเข็งหลายอยู่เลย
เลยวะ
เอาหมดดิ
สองตัวเลยอาจารย์หลัง
เว้ยอันนี้ double kick
สองสองตัวเลยน่ะ เอามาไกลๆเอาเอามาเอามาจุกล่องมึงเอามา
triple kill
หัวปักก็ซื้อไว้กูเลยติด
เอามาให้สาวเขา
พี่ทางว่าเพื่อจะดีใจดิ
เอามาให้ผู้สาว
เออ
สาว
มัดถึงป่ามัดลอยๆไว้มันก็ต่ำอยู่ดอกเลย
เอาใจคู่ตัว
เอาไปให้ผู้สาว
เยี่ยมแน่ใจคู่ตัว
อ่าสาวเกาหลีสาวเกาหลีเบิ่งเนี่ยสาวเกาหลี
นี่
ไปนั่งป่ามันสิรุดเลย
สาวเกาหลีครับ
ที่เราบอกหอยอ่ะ
โอ้หอยหนี
หอยติดเลยว่ะ
หอยหนี ไป
เอานั่นละ ครับมาหน้าครับบ่เป็นยังดอกมั้ง ระบาดแล้วอยู่ ในหน้า
พริกพริกหอยมา ไม่ใช่
ฮะพริกหอย
ว่าหน้าก็เกาหลุดแน่ กฎหมายมันกินฮับโอฮับแมว
<laughs>
ฟังไรวะมันพลิก
เอาพอเด้อเดี๋ยวทาเกลือปิ้งอยู่ด้วยว่าเข็ง
โอ้เจ็บ
นะ โอ้หลงกันนี่อ่ะ
ลงกดบันทึก
ไม่ใช่ลืมแชร์
โอ้ยสิ
ลืมแชร์ไปในเฟซ
เย้
โอ้ยขาดตอนเลย
โอ้สองบุก
เอาไปแล้วปุ๊บก็ปวดฟ้าเลยเนี่ยตัวเหลือกัน
บอ ทาเกลือตากแดดเลย
เขาเทียบมือนะตัวใหญ่อยู่ได้พ่ออย่างใส่งามอยู่ได้
ลืมกดแชร์ลงไปในเฟซด้วย
เดี๋ยวกัน
วันนั้นไลฟ์ลง TikTok ไอ้คนไทยมันเข้ามาคนกรุงเทพมันเข้ามาดูว่า ปลาบอสแบทแปลว่าอะไรครับมัน <laughs> ปลาบอนบอสแบทแปลว่าอะไร
เดี๋ยวป้าบ่อนเลย
เอ้ย
มืดตึบเน็ต
กันมือเสาบ่ได้เลย มือเสา
มาแล้ว
อู้เน็ตขี้กากแห้งอีอากาศมันครึ้มเนาะฝนมันตกเนาะ เน็ตบ่ได้เลย ยังก็บ่ได้ พ่อได้กินพ่อได้กินเอาเกลือพอได้อยู่พี่น่ะบ่เบ็ดนะนี่
มาบ่ถึงเลย
ก็ผมตอนนั้น
ใส่ละป่ะ
นี่ครับเอางามกับชาวบ้านเฮา
เนี่ยเอาทอนี่ด้วยมันก็เจ็ดไต
เดี๋ยวมันเขาบีเก่าด้วย
เขาไปอีกน้ำมันบ่ทันบกตอนรอน้ำแห้งอีก
พูดท้องคุณป้าเต็มอยู่ว่าจะมาซาเอา
เฮ้ย
ไป
ถ้าบุญนะ
เฮ้ยท่อนี้ก็น่าจะโดนแล้วเนี่ย
ทอทอทอนั้นนะ
ฮะ
อืม
ผมว่าเนี่ยท่อนี่
อืม
กับมองนั้นด้วยมื้อนั้นเอากระเจี๊ยไตมื้อนั้นเอาบ่ได้นะมื้อนั้น
เฮ้ยมันวันเฮ้ยเลยเดี๋ยวสองตัว
เอาเอาถ้าป้าท่านไหนพอโตได้อยู่นั่นนั่น
ทอน้ำมันอันนี้
น้ำมันหลายทอมันใหญ่นำ
มันนั้นมาน้ำแห้งมาเลย
อืม
บ่มีหยังดิ
คือกูทำมันมีทำมันมีไม้แง่ทองมันก็บ่ได้เอา
บ้าไม่ยังพยางไม่ถึงแห
บ่ลวงบ่ลวงไม่ปั๊มเว้ยของทุกอย่างอยู่ปั๊ม
เอาบ่ได้เอา
บ่แห้งแล้ววันแห้งหรือเมืองแห้ง
แต่ว่ามันต้องเอาไม้มันแง่มันสิได้ป่าบ่ คือต้องพอป่า
<laughs>
ไปเก็บเองเลย
ลมเย็นดี เรื่องยาว
พอใส่หนูแล้วนี่ อืม
เครื่องตุ่มก็ต้องไปซื้อตลาด เป็นข้างเลยมีไม่ได้ไปเย็น เครื่องทั้งหลาย
อันนี้อันอันนี้น้องน้องแป้งเชียงตุงครับน้องแป้งเชียงตุง อันนั้นเซียนหยองครับ เซียนหรั่งเซียนหรั่ง
หลังนี้แบบ
เซียนหรั่ง
โอ้ยมันเลยจะมา
โดนกักบริเวณไปอาทิตย์หนึ่ง <laughs> ไปเที่ยวเกาหลี <laughs> เที่ยวเกาหลีเถ้าแก่ห้ามเลยห้ามออกจากบ้านเลย
แล้วจาน ใช่แล้วอย่าไปพูดมั่วจาน เสียหายเบิด เจ้าของสาขาเขายังยืนอยู่นี่เลย
ในเวลาโอ้ยอะ ตกกะตกท้อฝนบ่ได้พ้อฝนมาหลายมื้อโอ้ยหลายเดือนแล้ว
แต่เมื่อวาน กูแถวคนโต๊ะแห้งแรงที่ไป แถวสี่แยกออกสี่แยกก็เสียไปพูดนักขับถ้าหุ่นออกไปหุ่น
เอาอย่างเอา
ไปวางไปอินเนี่ย แต่บันมาใช้หน้ายังวะโอ้มีพวก
ตัวขาวเลย
พูดหรอก
<laughs> เรา
บอกแต่มากโอ้ ผมแม่งคลายด้วยนี่
กันเรา <laughs> กันเราขาวดันยันได้ลงอีกทอหนึ่งอยู่
ใส่ได้อีกแล้วมีแห้งแล้ว
เราเขาได้ทอนึงอีกแล้ว
ก็ร้านนี้กินหมดหรอ
พอแล้วไปเมื่อ
ไอ้ ผมปลาผมกินแค่ขับเดียวละแซ่บ
แค่นี้บ่หลดเต็มที่
ปลามันก็แซ่บแล้ว
ไปเมื่อไปเมื่อบัดนี้เออกู
หาเงิน
หยุดจั่งใดวะ บ่ได้ไลฟ์สดลง YouTube บ่เทื่อเลยกดปิดบ่เป็นเด้บัดนี้
ตุ้มโฮมมือเอาดิ
ตุ่ม
ตาเกลือยางเอาปาน
มันต้อง
โอ้เพื่อนเลย
ปิดบันทึกไฮไลต์
เพื่อนเหรอเนาะมาถึงกับ
แม่นกระเป๋า
ไป ใส่ล็อกแม่งอยู่ทุ่งใส่หน้ากากบ้าเปล่า อันนี้กูหาใจไม่ออกเลย
จีนี่แหละ บ้าเอาไหนบ้า
เอาเนี่ยใครจะเอาไปเนี่ยหนักเก่ง ต่างรถวันไป
บ้าถือไปอีก
ใส่เป็นเป็นอันนั้นดีอ่ะ
เนี่ย
ก็ขาด มองมาข้างหน้านะ
แบบ
นี่อยู่ปั๊มแล้วเก็บเอาอยู่นี่
ตั้งเขาจ้างมาตรงค้าง
ต้องเขียนอะไรเลยด้วย
ฮะ
เขียนอะไรเลยเขียนสื่อ
ไม่มันนั่น
โอ้ต้องปาในเรื่องหรือก่อน โคตรหลาย
ร้อยเลย
เฮ้ย ปิดจั่งใดวะ ไม่มีข้อความ
เอาหามกันแล้ว
แล้วก็มันยศนั่นแน่
เขาหามตีเป็น หามเกินตีเป็น ตีมัน ตีมันหลายคนเลย ได้แล้วยอดวิว
เดี๋ยวหาที่ปิดก่อน ปิด YouTube ไม่เป็นวะ <laughs> เมื่อก่อนเมื่อก่อนมาเนี่ย มาหลายคนเดี๋ยวเขาสิมาจาดเอา เมื่อแล้วเมื่อแล้ว